สวัสดีครับ จากโกดังจักรยานโกไบค์จักรยานราคาน่าถีบนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวจักรยานดีๆ เจ๋งๆ คันหนึ่งเลยนะครับ ยี่สิบเจ็ด speed เป็นอัลตัสรุ่นใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันว่าคันนี้ดียังไง ที่สำคัญราคาถูกมากๆนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สำหรับจักรยานคันนี้เนี่ย ดีกับใครนะครับ ดีอย่างไร มีสองไซส์นะครับ ไซส์เนี่ยคือความสูงของตรงนี้นะครับ ถึงตรงนี้นะครับ หนึ่งคือ สิบห้า นิ้วนะครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ สิบห้า นิ้ว ก็เหมาะกับคนที่สูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วก็ความสูงของตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ สิบเจ็ด เขาเรียกว่าไซส์ สิบเจ็ด นะฮะ ก็เหมาะกับคนที่สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วก็ตรงนี้มันชักได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ ก็คือมีสองไซส์นะครับ โรงงานที่เขาทำจักรยานในราคาประหยัดเนี่ย เขาจะทำไซส์น้อยๆนะฮะ เพื่อจะประหยัดต้นทุนในการจำหน่าย เพราะว่าคันนี้ราคาเดิมๆมันหมื่นกว่าบาทนะครับ เราก็ลดต้นทุนมาเหลือแค่สองไซส์นะครับ แล้วเหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ต้องการจักรยานดีๆ สักคันหนึ่งนะครับ สเปคดีๆ นะครับ ยี่สิบเจ็ด speed เยอะเลยอ่ะ คนแก่ผู้สูงอายุที่แรงน้อยๆนะครับ ใช้ได้เลย หรือผู้หญิงเนี่ย เพราะว่ารถยิ่ง speed เยอะๆครับ มันจะเบามาก เพราะว่าเขาเผื่อสำหรับขึ้นที่ชันนะครับ แล้วเราใช้แรงน้อยลงนะครับ ยิ่ง สามสิบ speed เท่าที่ขายมา เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ลูกๆหลานๆซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะมันเบา ยิ่ง speed เยอะ เราจะยิ่งขึ้นเนินขึ้นสะพานได้ชันมากขึ้น เพราะว่ามันมีเกียร์ทดมากขึ้นนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก สำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดที่หาอะไหล่จักรยานยากๆ ก็เหมาะเลย เพราะว่าเป็นรถขนาดมาตรฐานนะครับ ที่หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ตามร้านจักรยานทั่วไปมีนะครับ แต่ถ้า ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ก็เป็นสเปคใหม่ ซึ่งตอนนี้อะไหล่ก็อาจจะยังน้อยอยู่นะครับ ยี่สิบหก นิ้วนะครับ เกียร์เนี่ยเกือบท็อปเลยนะฮะ รถจักรยานประเภทที่ใช้ออกกำลังกายขับขี่ทั่วไปขึ้นเขาลงห้วยนะครับ เกียร์มาตรฐานที่เขาใช้กันเนี่ย ท็อปสุดเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบ speed นะครับ คันนี้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด speed นะครับ นะครับ เป็นชุดเกียร์ Altus เลย นะฮะเบรกน้ำมันด้วย นะครับ Altus นี่ก็ คือ ลองจาก Deore อ่ะ Deore นี่ก็สามสิบ speed นะครับใช้งานก็คือ shift นี้ นะครับลดความเร็วนะครับเร่งความเร็ว เร่งความเร็ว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 นะครับ ลดความเร็ว ลดความเร็วนะครับ ลดความเร็วนะครับเก้านี่คือก็จะ เร็วที่สุดนะครับใช้แรงเยอะหน่อย ช้าก็คือจะหนึ่งนะครับ แรงเบาๆนะครับเนี่ยแรงเบรกน้ำมัน เป็นก้านเบรกน้ำมันที่เป็นสเปคที่ส่งออกยุโรปนะครับ ก็คือจะเป็นก้านที่เอาจะเป็นสีสีเทา นะครับรุ่นที่ผ่านมาจะเป็นรุ่นสีดำๆที่ขายในเอเชีย นะครับ เป็นอัลตัส ตัวตีนก็เป็นอัลตัส เป็นอัลตัสรุ่นใหม่นะครับ อัลตัสรุ่นใหม่ล่าสุดเลย นะฮะ เฟือง นะครับจะมีเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับคูณสาม นะครับหนึ่ง สอง สาม นะครับเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดเป็นอัลตัสทั้งชุดเลย นะครับ จะเป็นโปรเวล นะครับ คันนี้เจ๋งมากโช้คก็ ล็อกได้นะครับ เป็นโช้คแมกนีเซียม นะครับไม่ใช่โช้คเหล็ก ดุม ดุมเป็นโนวาเทค นะครับเดี๋ยวพลิกให้ดู นะครับดุมโนวาเทค ดุมโนวาเทคดียังไงคือหนึ่งคือยี่ห้อเนี่ย เขามีเทคโนโลยีของเขานะครับ คือ มันจะลื่นมากๆเลย นะ คือการขี่บางทีถ้าขี่ทั่วไปเราอาจจะไม่รู้สึก แต่ว่าในระดับการแข่งขันเนี่ย บางครั้งการที่ชนะกันแค่ หนึ่งเมตรหรือสองเมตรหรือห้าเมตรเนี่ยหรือสิบเมตรเนี่ย การที่ดุมมันลื่นหรือลูกปืนมันลื่นเนี่ย มันก็จะ ทำให้เกิดชัยชนะ เกิดขึ้นนะครับ นี่คือดุม ครับ เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆ แฮนด์นะครับ มันลอย มีขอบ ครับเฟรมเฟรมรอบรอยเชื่อมสวยมาก ครับสี สีด้านนะครับ กึ่งด้านกึ่งเงา ครับ เบาะก็เป็นเบาะแบบแบบโปรหน่อย ถ้า ท่านใดจะขี่ผมแนะนำก็ซื้อกางเกงนะครับ หรือไม่อยากซื้อกางเกงก็ซื้อเบาะเจลหุ้มนะครับ นี่คือลาย อันนี้เป็นรุ่นใหม่เลยนะครับ ไม่ใช่ของตกรุ่น นะครับ นะฮะ ดิสเบรกนะครับ น้ำมัน เบรกหนึบๆเลย นะครับ เมื่อก่อนคันนี้สมัยก่อนเนี่ย รถยี่สิบเจ็ด speed เนี่ย ขี้หมูขี้หมานี่หมื่น up นะฮะหมื่น up แล้วตอนนี้เกิดสภาวะเศรษฐกิจโลกมันไม่ค่อยดีนะครับ แล้วโรงงาน ที่เขาผลิตเนี่ย เขาไม่สามารถส่งออกไปในยุโรปและอเมริกาได้นะครับ เพราะว่าโดน sanction ครับ ของก็เลย เยอะมากเลยที่โรงงานเขา นะ ก็เลย เป็นโอกาสที่ดีนะครับสำหรับพี่น้องชาวไทย ที่จะ ได้ซื้อได้หา จักรยานสเปคสูงๆในราคาเหมือนตัวเริ่มต้นในสมัยก่อน นะครับ ลองชมดู เนี่ยครับ ปกติเบรกน้ำมันที่เป็นสีเนี่ย นะฮะจะเป็นสเปคที่ไว้เอาไว้ขายใน แถวยุโรปและอเมริกา นะครับ เป็นอัลตัสเลย ครับ เพราะว่าปรับล็อกได้ ปรับล็อกได้ก็ดียังไงคือแบบถ้าเกิดคุณจะออฟโรดอ่ะลุยลุยอะไรเงี้ยคุณก็ปรับให้มันยุบ นะครับมันก็จะช่วยลดแรงแรงสั่นสะเทือนในขณะขับขี่ อันนี้โช้คล็อกได้นะครับ โช้คล็อกได้ดียังไงนะครับในเวลาที่คุณขี่ ขี่จักรยานนะครับแรงที่คุณส่งไปส่งไปด้านหน้า นะครับส่งไปด้านหน้า ถ้าโช้คมันยุบได้นี่นะครับมันยุบได้เนี่ยนอกจากแรงที่มันส่งไปด้านหน้าแล้วเนี่ย แรงบางส่วนมันจะถูกทิ้งลงมาที่พื้น นะครับที่โช้คเนี่ย แต่สำหรับรถคันนี้ถ้าเกิดใครที่ไปขี่บนพื้นราบทั่วไปหน้าบ้านเนี่ยพื้นพื้นปูนพื้นยางมะตอยเนี่ยครับ คุณล็อกไปเลย ล็อกอันเนี้ย ล็อกเสร็จปุ๊บเวลาขี่แรงคุณน่ะ จะส่งไปด้านหน้าเต็มๆเลย ก็จะมี แรงที่ส่งไปกับพื้นแต่ส่วนใหญ่มันจะไปด้านหน้า นะครับเต็มๆทำให้คุณ ขี่ได้ดีขึ้น เร็วขึ้นไกลขึ้นใช้แรงน้อยลง นะครับ ยังไงก็มาดูกันได้นะฮะ มีอยู่หลายสีเลย ที่โกดังจักรยานโกไบค์จักรยานราคาน่าถีบนะครับอยู่บางนาตราดกมยี่สิบ มีมากมายเลยอันนี้เป็นตัวสเปคสูงๆหน่อยนะครับเสือหมอบ เสือภูเขา ส่วนด้านหน้าข้างนอกโชว์รูมเนี่ย ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับราคาประหยัดนะครับไม่แพง นะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ